สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจอุบอิบนะคะ เช็คโปรถูกเวอร์ by อุบอิบนะคะ วันนี้ก็ถ้าอุบอิบมาทั้งทีก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอแน่นอนค่ะ ก็วันนี้นะคะอุบอิบอยู่กับรถคันนี้เลยนะจ๊ะ เป็นรถนี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยกำลังยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Trailblazer ชัดๆนะคะ Trailblazer นะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะตัวที่นำเสนอแคมเปญวันนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวนี้ Trailblazer ตัว LTZ ขับ 2 นะคะ มากับเงื่อนไขแล้วก็ข้อเสนอพิเศษแบบมากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมีได้เรียกกันได้เลยว่าท้าชนอ่ะท้าชนอะไร ท้าชนแคมเปญมอเตอร์โชว์ค่ะ โดยที่นะคะอุบอิบจัดหนักจัดเต็มให้กับรถคันนี้เลยนะคะ ถ้าหลายๆคนนะคะ ติดตามอุบอิบนะคะ หรือว่าติดตามแฟนเพจ หรือว่าติดตามเพจชอยละวันก็จะรู้ว่าตัวเนี้ย สำหรับตัว Trailblazer คันนี้นะคะ ตอนนี้ชุดแต่งนะมันไม่มี แต่ว่าอ่ะมีข่าวดีมาบอกก็คือว่าแคมเปญมอเตอร์โชว์ของรถคันนี้รุ่นนี้นะคะ Trailblazer ตัวขับ 2 LTZ ตัวท็อปตัวนี้นะคะ อิบมีพิเศษเลยค่ะสำหรับชุดแต่งอะไรเอ่ยอะไรนะอะไรนะจำชื่อไม่ได้นะคะ ก็คือชุดแต่ง Perfect Edition นะคะสำหรับตัวนี้ตอนนี้ท้าชนแคมเปญมอเตอร์โชว์นะคะ มีให้ 2 คันเลยนะคะ คันแรกที่จะพาชมก็คือสีขาวคันนี้นั่นเองนะคะ ได้อะไรบ้างสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะคะ ก็จะมาเริ่มจากด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะมาเป็นสเกิร์ตหน้าที่ติดเพิ่มเข้ามาให้นะคะ อันนี้เป็นรถเดิมนะ แต่ว่าจะมีตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ติดเพิ่มให้นะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ มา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 อุ้ยอุ้ยมีการพันกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พอมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อที่ติดตรงนี้สีดำนะคะ ก็จะเพิ่มความแบบว่าสุดยอดหล่อๆเนาะ แล้วก็จะมากันที่นี่นะคะ สปอยเลอร์นะคะ ตัวเนี้ยจะติดสปอยเลอร์สีดำ โอ้ยขอโทษค่ะ จะติดสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์1ชิ้นนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง สเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะมีปลายท่อเป็นเหลี่ยมนะคะ เป็นเหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มันก็จะดูแบบ หล่ออ่ะ พูดง่ายๆไม่มีคำนิยามก็คือมันดูหล่อนะคะ ก็จะได้สเกิร์ตหน้า สปอยเลอร์ สเกิร์ตหลังนะคะ ซุ้มล้อ จะได้ทั้งหมด 4 ชิ้นนั่นเองนะคะสำหรับอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นแคมเปญมอเตอร์โชว์เราท้าชนนั่นเองก็คือรถตัวนี้ที่บอกว่า ท้าแคมเปญมอเตอร์โชว์ท้าชนก็คือตัวนี้นั่นเอง LTZ ขับ 2 นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะขับ 2 เนาะ ก็อย่างที่บอกว่าท้าชนแคมเปญมอเตอร์โชว์มันได้ชุดแต่งตัว Perfect Edition ก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ติดตามอุบอิบน่ะไม่ได้นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าติดตามเนี่ยได้แน่นอนพิเศษก่อนใคร2คัน2คันนะจ๊ะ สีขาวคันนี้กับสีอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปเลยจ้าค่ะ ก็สำหรับความพิเศษอีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือรถคันนี้นั่นเองนะคะ เป็น Trailblazer สี Dark Shadow นะคะ หรือว่าเทาประกายน้ำเงินนั่นเองคันนี้เลยนะคะ ได้ความพิเศษนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามนะคะ เพจเช็คโปรถูกเวอร์ by อุบอิบหรือว่าติดตามเพจของเชฟโรเลตชอยละวันก็น่าจะรู้กันอยู่ว่า ตอนนี้นะคะ ชุดแต่ง Perfect เนี่ยไม่ได้มีแถมแล้วนะคะ แต่ว่าความพิเศษของเรามีให้นะคะ ก็คือท้าชนแคมเปญมอเตอร์โชว์นั่นเอง ก็เลยว่าได้ 2 คันนี้เลยก็คือเป็น Dark Shadow กับสีขาวนะคะ ได้ชุดแต่งก่อนใคร ถ้าจองก่อนใครรับรถก่อนใครก็ได้ชุดแต่งก่อนใครแน่นอนนะคะ ความพิเศษยังไม่หมดนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ราคารถคันนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,379,000 นะคะ ไม่ขายนะคะ เราขายในราคา 1,189,000 นะคะ เป็นไงคะ พิเศษไหม ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ลุ้นนะคะ อันนี้เซลล์จำราคาไม่ได้ 1189 นั่นเองนะคะ ลดไปเท่าไหร่คิดกันเอาเองเนาะแต่ว่าความพิเศษของเราอยู่ที่ชุดแต่ง Perfect นั่นเองนะคะ ลูกค้า อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ติดตามเนี่ยไม่ได้รับแน่ ไม่ได้รับชุด Perfect นะ แต่ว่าถ้าติดตามอุบอิบเนี่ยรับไปเลยนะคะ ชุดแต่ง Perfect สำหรับรถ 2 คันนี้ ขาว Dark Shadow นะคะ จองก่อนใครรับรถก่อนใครนะคะ ก็วันนี้นะคะอุบิฝากเป็นคลิปสั้นๆไว้เท่านี้นะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้รับความพิเศษ แล้วก็ได้รับชุดแต่ง Perfect ก่อนใครนะคะ จองเลยนะ เชื่อเถอะนะคะ รับรถก่อนใครใช้รถก่อนใคร สวยหล่อเท่ก่อนใครแน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะอุบอิบนะคะเชฟโรเลตชอยละวันนะคะ เช็คโปรถูกเวอร์ by อุบอิบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กล่าวคำว่าบ๊ายบายค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ